สวัสดีครับ ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ FC แฟนช่องหรือว่าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ผ่านไปผ่านมานะครับ แวะเข้ามาดูแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ วันนี้ก็จะมาวางแนวทางเช่นเคยนะครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็คือวางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันนะครับ วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันนะครับ เล่นได้ทุกหุ้นทุกนอยนะครับ สามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกนอยนะครับ ก็วันนี้ก็เช่นเคยก็จะมาตามแนวทางวันที่ 29 เดือน 1 พ.ศ. 2566 นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นคือหุ้นนอยรวม ลาว ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ VIP นะครับ สำหรับดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ VIP นะครับ วันนี้ก็จะมาวางแนวทางให้เหมือนเดิมนะครับ ดาวโจนส์ปกติ เพื่อนๆ คงจะมองคงจะเห็นแล้วนะครับว่ามีบนออกอะไรล่างออกอะไร เพราะว่าผมไม่ได้ไปดูนะครับ วันนี้เพราะว่าเวลามันมีน้อยนะครับ เวลามันมีน้อยครับ เพราะว่าผมยุ่ง วันนี้ก็จะมาวางแนวทางวันที่ 29 เหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่จะไปตามแนวทางวันที่ 29 เดือน 1 พ.ศ. 2566 นะครับ เซียนขอนแก่นก็จะขอสรุปแนวทางวันที่ 28 นะครับ วันที่ 28 เดือน 1 พ.ศ. 2566 นะครับ ก่อนที่ท่านจะไปติดตามรับชมนะครับ แนวทางวันที่ 1 นะครับ ก็ขอสรุปแนวทางวันที่ 28 นะครับ เซียนขอนแก่นก็จะไปเน้นไปที่นะครับ ลาวสตาร์ <coughs> เฉพาะกิจนะครับ นอยรวม ลาวต่างๆ นะครับ แล้วก็ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ VIP นะครับ สำหรับเซียนขอนแก่นนะครับ มาตามกันเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเซียนขอนแก่นด้วยนะครับ เรามาสรุปแนวทางวันที่ 28 กันเลยนะครับ มาสรุปแนวทางวันที่ 28 กันเลย ตามผมมาเลยนะครับ ตามผมมาเลยนะครับผม วันที่ 28 เดือน 1 พ.ศ. 2566 นะครับ <coughs> สรุปนะครับ สรุปนะครับ สรุปผลก็คือลาวสตาร์นะครับ วันที่ 28 นะครับ ลาวสตาร์บน 581 ล่าง 84 นะครับ สำหรับเลขเด่นวิ่งรูดก็ดูได้เลยนะครับ ดูได้เลย ดูไปพร้อมๆ กันกับเซียนขอนแก่นเลยนะครับ ลาวสตาร์เด่นวิ่ง เอ้ย ลาวสตาร์นะครับ ก็คือ บน 581 ล่าง 84 นะครับ บน 581 ล่าง 84 ก็เข้าไปที่วิ่งรูด 1 นะครับ วิ่งรูด 1 แล้วก็เจาะไปที่ 18 นะครับ มา 81 นะครับ ลาวสตาร์ตรงๆ เน้นๆ นะครับ ลาวสตาร์เน้นๆ 81 นะครับ ส่วนมาตามกันต่อที่กาชาดนะครับ กาชาดอยู่ กาชาดนะครับ บน 822 นะครับ ก็เข้าไป 8 บน 822 ล่าง 36 ก็เข้าไปที่วิ่งรูด 2 นะครับ วิ่งรูด 2 มา 22 นะครับ บนมา 22 นะครับ วงกลมสองสองหนึ่งชุดนะครับผมมานะครับ กาชาด นะครับผม ส่วนล่าง 36นะครับล่าง 36 หลุดไปนะครับ มาตามกันต่อเลยครับ เฉพาะกิจนะครับ เฉพาะกิจ บน 266 ล่าง 07 นะครับ 266 ล่าง 07 ก็เข้าไปที่วิ่งรูด 2 อีกนะครับสำหรับ เฉพาะกิจนะครับวิ่งรูด 2 เจาะมา 26 แต่ไปอยู่ด้านหน้านะครับ เจาะมา 26 ไปอยู่ข้างหน้า นะครับผมเข้าวิ่งรูดเข้าวิ่ง 2 นะครับ ไป 26 อยู่ข้างหน้านะครับ เบิ้ล 66 นะครับบน มาตามกันต่อครับสำหรับนอยรอบพิเศษนะครับนอยรอบพิเศษ <coughs> นอยรอบพิเศษนะครับ บน 371 ล่าง 35 นะครับ ก็เซียนขอนแก่นก็ให้เจาะไปที่ 17 นะครับ เจาะไปที่ 17 ก็มา 71 นะครับ อันนี้คือ พิเศษนะครับ พิเศษก็เข้าไปนะครับ เน้นๆเลยนะครับ เน้นๆ มาตามกันต่อนอยรอบปกติ นอยรอบปกตินะครับ บน 219 ล่าง 95 นะครับ 219 ล่าง 95 นะครับผมสำหรับ นอยพิเศษนอยรอบปกตินะครับ ก็ เข้าที่วิ่ง 1 นะครับ เข้าที่วิ่ง 1 เข้าวิ่ง 1 เจาะไม่ถึงนะครับ เจาะถึง 18 เข้าวิ่ง1นะเข้าวิ่งรูด1นะครับ วิ่งรูด 1 ก็มาที่ 19 นะครับ รอบ ปกตินะครับ ก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับรอบ VIP นะครับ รอบ VIP นะครับ บน 031 นะครับ บน 031 ก็เข้าที่วิ่งสู่วิ่ง 1 นะครับ เข้าที่วิ่ง 1 นะครับผมเข้าที่วิ่ง 1ล่าง 71 ก็เข้าไปที่ 1 ให้ไปที่ 17 ก็เข้าไปที่ 71 อันนี้คือ VIP นะครับ VIP นะครับ เด้งบนเด้งล่างนะครับ เด้งบนเจาะล่างนะครับโอเคครับ เด้งบนเจาะล่างสำหรับ VIP ก็เข้าไปนะครับ เน้นๆนะครับ เน้นๆ7117 นะครับ ให้7ให้ 17 มา 71 นะครับ รอบ VIP โอเคเข้าไปแล้วนะครับ ส่วนถ้าจำไม่ผิดนะครับ ดาวโจรนะครับ ดาวโจร น่าจะเป็น 41 นะครับ 41 หรือ 14 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดดาวโจรนะครับวันดาวโจรวันที่ 28 นะครับ วันที่ 28 นะครับ29 นะครับสำหรับเราวางวันที่ 29 28 ก็เข้าไปที่น่าจะ 1441 นะครับ เข้าไปที่ 1441 แน่นอนครับผม มาเข้าแน่นอนครับ ผมจำได้ว่าเป็น 14 หรือยังไงเนี่ย 14 หรือ 41 นี่แหละครับ อันนี้คือดาวโจรไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เพราะว่าผมดูผ่านๆน่าจะเป็น 1441 นะครับครับโอเคครับเอา สำหรับสรุปผลวันที่ 28 นะครับเซียนขอนแก่นก็เข้าไปที่ลาวสตาร์ 81 บน กาชาด 22 บน แล้วก็เฉพาะกิจเข้าวิ่งรูดเข้าวิ่ง 2 นะครับนอยรอบพิเศษก็เข้าไปที่ 71 นะครับ ให้ 17 ไป 71 นะครับ ก็มานะครับปกพิเศษ แล้วก็รอบปกติก็เข้าวิ่งรูด 1 มา 19 เข้าวิ่งรูด 1 เข้า 19 ก็วิ่ง 2 เหมือนก็เข้าวิ่ง 2 เหมือนกันนะครับ <coughs> วิ่ง 2 นะครับสำหรับวิ่ง 2 ส่วนรอบ VIP ก็เด้งบนเด้งล่างนะครับ ให้ 7 ให้ 17 มา 71 นะครับ แล้วก็บน 31 นะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเซียนขอนแก่นด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ยังไม่มีแนวทางนะครับ ก็มาตามแนวทางของเซียนขอนแก่นได้นะครับ วันที่ 29 นะครับ มาตามแนวทางของเซียนขอนแก่นได้วันที่ 29 นะครับ เดือน 1 พ.ศ. 2566 สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ วันที่ 29 นะครับ วันที่ 19 ก็จะวางให้เลยนะครับ วันนี้ เมื่อคืนนี้ ไม่ว่างก็เลย ไม่ได้วางให้ครับ ก็เลยมาวางตอนนี้แหละครับ ตอนเที่ยงนี่แหละครับ วันนี้มีเวลาตอนนี้ครับผม เราสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีแนวทางนะครับ ก็แวะเข้ามารับแนวทางจากเซียนขอนแก่นนะครับ มารับแนวทางกับเซียนขอนแก่นนะครับ หุ้นนอยรวมนะครับ ลาวดาวโจนนะครับ สามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกนอยเลยนะครับ สามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกนอยสำหรับเลขเด่นประจำวันที่ 29 นะครับ เด่นวิ่งรูดนะครับ เด่นวิ่งรูดก็คือ 3 กับ 2 นะครับ จับคู่ชุดเด่นก็คือ 3 2 1 ชุดนะครับ 3 2 1 ชุดสำหรับแนวทางวันนี้นะครับ วันนี้ถ้าใคร ยังไม่ได้มีแนวทางนะครับ ก็เข้ามาติดตามรับแนวทางกับเซียนขอนแก่นได้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ยังไม่มีแนวทางนะครับมาดูนะครับวันที่เด่นวิ่งรูด 3 กับ 2 นะครับ เด่นวิ่งรูด 3 เด่นวิ่งรูด 2 เซียนขอนแก่นเน้นให้พี่ไปที่วิ่งรูด 3 นะครับ สำหรับเบิ้ลก็คือ 3 3 2 2 นะครับ เบิ้ล 3 3 2 2 นะครับ จับคู่นะครับไปที่ 3 5 3 6 3 7 3 8 และก็ 39 นะครับ ส่วนรอง 2 นะครับ รอง 2 ก็จับคู่ไปที่ 2 5 2 6 2 7 2 8 แล้วก็ 29 นะครับ นะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีแนวทางนะครับ ผ่านไปผ่านมาก็แวะมารับแนวทางมาดูแนวทาง มาเอาแนวทางไปเฮงๆปังๆเหมือนเดิมนะครับผมส่วนตัวจอนะครับจอไปที่ 35 36 38 39 นะครับ ส่วนรอง 2 ก็คือ 25 26 28 29 นะครับ เน้น สำหรับหุ้นนะครับเน้น หน้า4คู่ท้าย4คู่นะครับเน้นๆเลยนะครับ เน้นๆหน้า4คู่ท้าย4คู่นะครับสำหรับตรงกลางนะครับตรงกลาง เซียนขอนแก่นก็บอกทุกคลิปนะครับตรงนี้กันทุนนะครับกันทุน นะครับกันทุน นะครับผมสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเซียนขอนแก่นด้วยนะครับเข้าไปที่ BT นะครับ B พิมพ์ภาษาไทยนะครับเข้าไปที่ช่อง YouTube นะ BT นะครับ พิมพ์ภาษาไทยเลย BT แล้วมีจุดด้วยนะครับจุด แล้วก็ C ตัวใหญ่นะครับ CH ตัวเล็ก A N N E L นะครับ BT Channel นะครับ BT Channel เข้าไป ในช่อง YouTube BT Channel นะครับกดเข้าไปเลยนะครับผมก็เข้าไปดูเลยครับว่า เซียนขอนแก่นวางอะไรไปบ้างนะครับผมก็ สำหรับ BT Channel ก็วางไปเรียบร้อยนะครับก็ไปจดที่ ไปจิ้มที่รูปโปรไฟล์นะครับสวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินนะครับสวมเสื้อคอปกสีน้ำเงิน จิ้มไปที่รูปโปรไฟล์เลยนะครับก็จะเด้งขึ้นมาให้เรากดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้รับข่าวสารดีๆเด็ดๆดังๆเผื่อเซียนขอนแก่นวางหวย เด่นๆ หรือว่าด่วนๆนะครับก็เข้าไปดูได้เลยนะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นวันที่ 29 เดือน 1 พ.ศ. 2566 นะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีแนวทางผ่านไปผ่านมาก็มารับแนวทางของกับเซียนขอนแก่นได้นะครับ สำหรับเลขเด่นวันนี้นะครับเลขเด่นวันนี้คือเด่น3รอง2นะครับเซียนขอนแก่นก็ให้เน้นวิ่งรูด3นะครับให้เน้นวิ่งรูด3นะครับ หรือใครที่ไม่ชอบวิ่งรูด3ก็วิ่งรูด2ก็ได้นะครับ เข้าไปได้เลยนะครับไปดูไปติดตามชมกับแนวทางของเซียนขอนแก่นได้เลยครับวันที่ 29 นะครับสำหรับท่านใด ที่เข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจหรืออยากจะเข้าไปให้กำลังใจกับเซียนขอนแก่นได้ที่ช่อง YouTube นะครับ BT Channel นะครับ BT Channel นะครับบอยไม้สระอีทอทหารสระอีแล้วก็จุดนะครับจุดแล้วก็ ภาษาอังกฤษนะครับก็ C ตัวใหญ่นะครับ C ตัวใหญ่นะครับ C H A N N E L นะครับ BT Channel นะครับก็ วันนี้ก็ขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาให้กำลังใจกับเซียนขอนแก่นนะครับวันที่ 29 นะครับ ก็ขอให้เฮงๆปังๆเหมือนเดิมนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางก็ขอให้เฮงๆปังๆเหมือนทุกวันที่ผ่านมานะครับวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีแต่ความสุขนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาทุกประการเทินนะครับวันนี้ก็ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ ให้ทุกคนเฮงๆปังๆต่อๆไปนะครับ โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม สวัสดีครับ